สวัสดีครับทุกทุกท่านนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ตลาดริมทาง อันนี้น่าจะเป็นบ้านนาตุงเนาะบ้านนาตุง เรามาดูว่ามันมีอะไรขายมั้งเลยอู้หอย หอยแดง อันนี้คือหอยเชอรี่บ้านเรานั่นแหละ
แบนเลยตัวเพื่อน
อู้
หอยโข่ง
หอยโข่งหอยโข่งบ่
หอยโข่ง
อันนี้จิ้งหรีดแม่นบ่จิ้งหรีดขายแนวใดจิ้งหรีดเจ้าของบ่อยู่บ่
อยู่กับตันรนะ
อ้าวเจ้าก็ขายเอาเงินรถเป็นหยัง
ไป
อืม
เขาขายเจ็ดสิบจะขายเจ็ดสิบกับพัน
เจ้าของเพิ่นไปเวียก
ปกติจะพัน
นะครับ อันนี้จิ้งหรีดนะครับอันนี้
ปกติสิบพันจ้ะ
อันนี้หอยโข่งหรือหอยหอยโข่งเนาะอันนี้หอยโข่งแท้นะครับ
เพื่อนน้องอย่างนั้นบ่แม่นสลีบ่
หืม
คือบ้านเฮานะให้โก้งบ่สรุป
อันนั้นมาก
ห้อยโป้ห้อยปะกวาง
อันนี้บ้านบ้านอย่างบ้านนาตุงบ่
ตุง
นาตุงนอกนาตุงใน
หน้าตุงใน
โอเค อันนี้คือบ้านนาตุงนอกนะครับ
พ่อชอบมันเกรกกลอก
ตลาดอ่าบ้านนาตุงนอกนะครับ ผมนี่มีขาย
ออกมาอยู่นอก
หอย
แดงเดียว
เป็นหอยจุ๊บแล้วก็หอยขม หอยโข่งนี่ แล้วก็จิ้งหรีดนะครับจิ้งหรีดหรือจิโร่นี่เยอะเลย เยอะนะฮะ
หอยจุก
ร้านแรกนะครับ นี่ร้านแรกนะครับ งม งมในน้ำ
มีจริงเลย
จิ้งหรีดจิ้งหรีดจิโร่จิโร่แล้วมาดูอันนี้นะฮะ
บ้านเนี่ยอบรีดเนาะ
อันนี้เนื้อนี่ เนื้ออย่างฮะนี่
งัว
เนื้องัวบ่
บลู
บลูบลูนี่ฮะ ตลาดบ้านนาตุง อะยังนี่กระบก
บกชื่อซอยเนี่ยนะมัน
กระบก อันนี้มักบวบ กระบกจักเท่าไหร่กระบก
สิบพัน
สิบพันสิบพันกีบก็น่าจะหนึ่งหมื่นเนาะหนึ่งหมื่นสิบพันอันนี้เป็นหน่อไม้นะฮะหน่อไม้พี่น้อง
อะไรอะไรลองเอาบ้องตัวไหน
คนที่แกะก็อยู่ข้างหลัง
อะไรฮะ
นู่นนะครับ ส่วนคนที่ขายก็อยู่ข้างหน้านี่
โอ้ก็เศร้าว่าบ้องอะไรเนาะ
เอาแม่แม่เพิ่นไปยังเหรอ
นี่ก็เป็นหน่อไม้อีกผักขะแยงหึ ผักกันจองก็มีนี่ทุกท่านนี่ ผักกันจอง นี่ อ้าวก็เป็นตลาดบ้านนาตุง แขวงคำม่วนสปปลาวนะครับนี่นะเป็นบรรยากาศของ นะครับทางด้านบ้านนาตุง อันนี้บ้านนาตุงนอกตุงนอกนี่ก็อยู่ติดถนนเนาะนาตุงในอยู่ทางในพุ่นแม่นบ่ นะ อ่ะขายคู่มือแม่นบ่ครับ
ใช้คู่มือ
โอ้ ไปหามาแล้วก็ขายเนาะ
เออไปจะเศร้าเลย
หาแต่เช้าตอนบ่ายๆมาขายแรงๆ
โมงสองโมง
ส่วนหลายแหละแม่นมีแต่หน่อไม้เนาะ
เออน้ำไม่ไรมันยังหมดแล้วน้ำ
มันอยากมืดแล้วบ่
มันอึดแล้ว
มันอยากอึดเลยเนาะ
อืม
โอ้ อ่ะ นี่ก็พาดู นะฮะตลาดพวกเราก็แวะมาดูนะครับเห็นนะ คือที่สำคัญคืออันนี้ กิโลตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่เลยนะนี่
บริพูดเนาะ
อืม
โอ้หงเท่าไรเนี่ย
มันเก็บไว้ได้จากมือครับนี่
ไม่เก็บแล้วมือนึงกับตะกตายแล้ว
บ่
เก็บมือนี่แล้วนะฮะ
โอ้ขาเมื่อสิจากอันนั้นอยู่นี่
เท่าไหร่นะ
เท่าไดเจ็ดสิบ
ลอยเจ็ดตู
ร้อยเจ็ดตัวเจ็ดสิบพัน
เจ็ดสิบพัน
เจ็ดสิบพันก็ไม่ถึงแสนแสนหนึ่งก็สองร้อยเนาะ ร้อยกว่าบาทเนาะ เจ็ดสิบตัวนี่ก็ตัวใหญ่นะฮะตัวก็ตัว
เจ็ดสิบเจ็ดสิบพัน
เจ็ดสิบพัน
ใช่
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
ห้าหมื่นห้าหมื่นนี่ก็หนึ่งร้อย
เก็บเนี่ยมันจึงเน่าเนาะ
ร้อย
เนาะมีแช่น้ำอ่ะ
ร้อยเศร้า ประมาณนั้นนะ
นี่ก็มันแห้งแล้วมันก็แซ่บ
ไปเดินทาง
ไปบุรพา
อ่ะ มาดูบรรยากาศนะครับตลาดริมทางนะครับ อยู่บ้านนาตุงเนาะนะครับมีร้านค้าอยู่นั่นเรามาจอดเติมเงินนะ แต่ว่าตรงนี้ไม่มีนะครับก็เลย จะกลับ อันนี้มีคุตั้งเรียงไว้ด้วย อู้ ปลาคอน้อย หรือปลาช่อน อันนี้กบอุ้ยกบกบกบเราสิออกอยู่บอกกบนี่กบนี่
ออกแล้วจะเปิด
บ่ สิบ่ได้เป็นโทษเพิ่นได้นี่นะ อันนี้ก็กบโอ้ กบธรรมชาติเนาะ เอามาจากไหนใส่เบ็ดบ่หรือจากไหน ใส่เบ็ดโอ้ใส่เบ็ดเพิ่นว่า ใส่เบ็ดนะฮะทุกท่านก็นี่ มีเนื้องวงเนื้องัวด้วยนะครับ อันนี้เอี้ยนหรือปลาไหล ปลาไหลนั่นเองนะฮะ นะโอ้ โอเค เนื้อโลเท่าไหร่เนื้อ บ่ฮู้บ่ ฮะ โอ้ เจ็ดสิบ แสนสิบ แสนสิบเอา ก็เป็นเบื้องต้นนะฮะทุกท่านเราก็พามาดูตลาดนะครับ ก่อนเดินทางกลับอันนี้เพิ่นปิดไว้น่าจะปลาออกเดี๋ยวไปเป็นโทษเพิ่น ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปต่อนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ